ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักแสนห่วงก็ต้องห่างร้างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า ช้าหรือเร็ว ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญ ความผาสุกและความมีปัญญา รู้เหตุแห่งสุข รู้เหตุแห่งทุกข์ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศล ร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านนั่งตามสบาย เมื่อท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย นั่งตามสบายแล้ว อาตมาก็จะได้ แสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนากุศลราศี แห่งทักษิณานุปทานกิจ อันฐานบดีผู้มีจิตศรัทธากล้าหาญ พร้อมญาติมิตรสาโลหิตทั้งหลาย ที่จะได้มา บำเพ็ญบุญกุศลและอุทิศส่วนบุญกุศลนั้นไปให้แก่ผู้วายชน ตามสมควรแก่เวลา ด้วยเหตุที่ว่า ท่าน <coughs> ทาบดีก็คือคุณโยมอาทรใช่ไหม ผู้ที่เป็นสามีของ คุณโยมสศิธร นะได้มาปรารภคำนึงถึงคุณโยมสศิธรผู้เป็นภรรยาของตนเองซึ่งวายชน สิ้นชีพละโลกนี้ ไปยังสัมปรายภพโลกหน้า ด้วยความเศร้าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุที่ว่าเป็นภรรยาที่ดีจริง เป็นที่รักใคร่เสน่หาอาลัย เป็นคู่มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมใจ เป็นคู่สร้างอบรมกันมาช้านาน กระทำหน้าที่ภรรยาครบทุกสิ่ง จัดเป็นแม่สีเรือนที่ดียิ่ง ครบทุกสถานควรที่จะสรรเสริญ และเป็นผู้ที่ก่อสร้างทางแห่งความเจริญ ให้แก่ตนเองตลอดมา เป็นผู้ที่มีคุณธรรม ประจำครบทั้ง5ประการ ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเทศนาเอาไว้ ในสิงคาลกะสูตรว่า บุคคลผู้ที่เป็นภรรยานั้น เมื่อได้รับการสงเคราะห์จากสามีด้วยหลักธรรม5ประการแล้ว ก็พึงทำการอนุเคราะห์สามีของตนเองด้วยหลักธรรม5ประการ ว่าโดยหลักใหญ่ใจความย่อคือ เป็นผู้จัดการงานดีหนึ่ง เป็นผู้สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีหนึ่ง เป็นผู้ไม่ประพฤตินอกใจสามีหนึ่ง เป็นผู้รักษาทรัพย์ที่สามีหาได้มาไว้ให้ดีหนึ่ง และเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวงหนึ่ง นี่คือคุณธรรม สำหรับบุคคลผู้ที่เป็นภรรยา ที่จะต้องอนุเคราะห์ ต่อสามีของตนเอง เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ภรรยาที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม5ประการดังที่อาตมากล่าวไปแล้วนี้ จัดว่าเป็นภรรยาที่ประเสริฐเป็นบ่อเกิดแห่งสุขสมบัตินำมาซึ่งสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคลทุกประการ ถึงแม้จะอยู่ในเคหสถานบ้านเรือนใด ก็เป็นสิริมงคลชัยของบ้านเรือนนั้น เป็นภรรยาแก่ชายใดก็เป็นประดุจดังทิพยโอสถเปลื้องปลดซึ่งความทุกข์โรคภัย กล่าวคือความขมขื่นแห่งหฤทัยของชายนั้นทำให้เกิดความเบิกบานสำราญจิตทุกเช้าค่ำ ฉะนั้นภรรยาเช่นนี้จึงเป็นภรรยาที่มีค่าอันสูงสุดเป็นประดุจทองคำแห่งธรรมชาติ จัดว่าเป็นภรรยาที่แท้จริงไม่ใช่ของเทียม ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็แลคุณสศิธรซึ่งเป็นภรรยาของคุณ โยมอาทรผู้เป็นสามี ผู้วายชนล่วงลับไปแล้วนั้นเป็นที่สนิทเสน่หาอาลัยของญาติทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่าคุณโยมสศิธรนั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันน่าเลื่อมใส ดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วครบบริบูรณ์ โดยสังเขป ฉะนั้นจึงเป็นการที่เจ้าภาพ นะจะต้อง เพิ่มเติมเสริมบุญ นะเรียกว่าทักษิณาสมบัติ นะก็คือ บำเพ็ญบุญกุศลเพื่อที่จะส่งผลไปให้แก่ผู้ตาย ซึ่งเป็นภรรยาผู้ร่วมชีวิตซึ่งจากไปไกล มาบำเพ็ญบุญกุศล ด้วยความแล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ด้วยความอาลัยและประกอบไปด้วยจิตที่มีเมตตากรุณาปรารถนาให้ได้รับความสำราญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การที่เราท่านทั้งหลาย ผู้ที่เป็นสามีเป็นต้น การที่เรามาทำอย่างนี้ก็เพราะเราหมดโอกาส คุณโยมผู้เป็นสามีนั้นหมดโอกาสในการที่จะกระทำการสงเคราะห์ นะด้วยอุบายอย่างอื่น แต่แท้ที่จริงสามีที่ดีทั้งหลายนั้น ก็ย่อมจะต้องทำการสงเคราะห์แก่ภรรยาของตนเองในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยหลักธรรม5ประการ ตามนัยยะที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในสิงคาลกะสูตรว่า สามีนั้นพึงสงเคราะห์ภรรยาด้วยหลักธรรม5ประการ ว่าโดยหลักใหญ่ใจความย่อคือ เป็นผู้ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาของตนหนึ่ง ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามภรรยาของตนหนึ่งไม่ประพฤตินอกใจภรรยาหนึ่งมอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยาหนึ่ง และ ซื้อเครื่องประดับตกแต่งให้แก่ภรรยาหนึ่ง นี่คือวิธีสงเคราะห์ของสามี ที่จะต้อง ทำการสงเคราะห์แก่ภรรยาผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ณบัดนี้ ภรรยาคือคุณโยมสศิธรได้แตกดับทำลายขันธ์ไปสู่ปรโลกแล้ว โอกาสที่จะทำการสงเคราะห์ด้วยหลักธรรม5ประการนี้ก็เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังมีหนทางอื่นอุบายอื่นที่จะทำการสงเคราะห์แก่ภรรยาผู้ตายนั้นนั่นก็คือการทำบุญทำกุศลส่งผลอุทิศไปให้แก่ภรรยาผู้ที่ละลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การทำบุญทำกุศลที่เรียกว่าทักษิณาทานบำเพ็ญทักษิณาทานแล้วอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้นั้น ก็นับว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ทีเดียว เพราะอะไรเพราะสามารถที่จะอำนวยสุขให้เกิดขึ้นแก่เปรตชนผู้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว ฉะนั้นผู้ที่บำเพ็ญทักษิณาทานกับผู้ที่รับส่วนบุญกุศลแห่งทักษิณาทานนั้น ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภพคนละภูมิก็ตาม แต่ด้วยอำนาจอุทิศเจตนาของท่านผู้เป็นสามีอันแรงกล้า ก็สามารถที่จะส่งไปถึงได้เมื่อผู้ตายได้ทราบและได้อนุโมทนา ก็จะสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนามัยกุศล สมดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในติโรกุฏฐสูตรว่า อุณณเต อุทกังวุฏฐังยะถานินนังปวัตตติเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า น้ำฝนที่ตกในลงในที่ลุ่ม ขออภัยน้ำฝนที่ตกลงในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษย์โลกนี้แล้วย่อมสำเร็จแก่เปรตญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้นเหมือนกัน ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ทายกอุทิศจากโลกมนุษย์นี้แล้วย่อมสำเร็จผลแน่นอนแก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้น อะยัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีฆรตังหิตายสถานโสอุปกัปปติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ทักษิณานี้แลที่ตั้งไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์สิ้นกาลนานแก่หมู่ญาติที่ไปเกิดเป็นเปรตโดยพลันทีเดียว เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็ในสมัยกาลบัดนี้แล คุณโยมผู้เป็นสามีก็คือคุณโยมอาทร ได้ปรารภถึงภรรยา ซึ่งล่วงลับดับขันไปแล้ว เป็นต้นเหตุจึงมีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลหวังบำเพ็ญส่วนปรหิตะสมบัติ สงเคราะห์แก่ภรรยาของตนเองก็คือทำบรรณาการ บำเพ็ญทักษิณาทานในบุญญาเขตคือพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่าน นะไม่ว่าจะ ผู้ที่เป็นสามีหรือญาติสนิทมิตรสหายก็ตามจงยังจิตใจของตนเองให้ผ่องแผ้วให้ผ่องใส บริบูรณ์ครบทั้งสามการ ก่อนทำ ท่ามกลางก่อนทำขณะทำและหลังจากทำ นั่นก็หมายความว่าก่อนทำบุญถวายทานเป็นต้น ก็ให้เรามีจิตใจชื่นชมยินดี ในขณะที่กำลังทำอยู่ก็มีศรัทธาเลื่อมใสเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม หลังจากที่ทำลงไปแล้วก็ปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจไม่เศร้าใจไม่เสียใจ อีกอย่างหนึ่ง ให้เราท่านทั้งหลายยังโสมนัสให้เกิดขึ้นในเบื้องต้นก่อนที่จะกระทำว่า เราจักฝังขุมทรัพย์อันเป็นแดนเกิดแห่งสมบัติติดตามตัวตนไป ในขณะที่เรากำลังกระทำอยู่ก็ยังจิตใจให้โสมนัสว่า เรากำลังถือเอาสาระจากทรัพย์ที่ไม่เป็นสาระเหล่านี้ติดตามตัวตนของเราไปในโลกหน้า หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็ยังจิตใจให้ผ่องแผ้ว ให้โสมนัสปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจว่า ทานการบูชาที่บัณฑิตทั้งหลายบัญญัติเอาไว้ทานการบูชาเหล่านั้นเราได้กระทำตามสำเร็จแล้วหนอดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อเราทำเจตนาให้บริบูรณ์ครบทั้งสามการแล้วบุญกุศลที่เรากระทำลงไปนั้นในแต่ละอย่างแต่ละครั้งก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากสามารถที่จะส่งไปถึงผู้ตายวายชนได้ถ้าเขาได้ทราบและได้รับอนุโมทนา ดังนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งขอให้เราท่านทั้งหลาย ปลงใจให้เป็นธรรมสังเวช ให้เกิดขึ้นในขันธสันดานของตนเองว่า ธรรมดาสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีการแตกสลายไปในที่สุด อีกอย่างหนึ่ง ธรรมดาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นย่อมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุด ไม่คงทนถาวรตั้งอยู่นานเปรียบอุปมาดุจฟองน้ำหรือต่อมน้ำที่ตั้งขึ้นในเวลาที่ฝนตกหนัก ต่อมน้ำหรือฟองน้ำนั้นเมื่อตั้งขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้นาน ย่อมมีการผันแปรเปลี่ยนแปลงไปดับไปฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเหมือนกับต่อมน้ำฟองน้ำนั่นแหละ ย่อมมีความทุกข์มากมีความคับแค้นมาก ฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญา พึงรีบทำบุญทำกุศล และควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มี ดูก่อนท่านทั้งหลาย หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่อพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาย่อมแตกดับไปรวดเร็วมิตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้าฉันนั้นเหมือนกัน เป็นชีวิตที่น้อยนิดหน่อยรวดเร็วมากมีความทุกข์มากมีความคับแค้นมาก บุคคลพึงรู้ได้ด้วยปัญญาควรทำบุญทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วนั้นจะไม่ตายนั้นไม่มี ดูก่อนท่านทั้งหลาย รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันได้รวดเร็วมิตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเหมือนกับรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำเหมือนกันฉะนั้น เป็นชีวิตที่น้อยนิดหน่อย รวดเร็วมาก มีความทุกข์มากมีความคับแค้นมาก บุคคลพึงรู้ได้ด้วยปัญญาควรทำบุญทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มีดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นท่านผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย พึงพิจารณาให้เห็นสภาวะธรรมเช่นนี้ก็ย่อมจะสกัดกั้นกันใจ นะทำให้ ไม่ให้เกิดความอาลัยเศร้าโศกขณะต้องวิโยคพลัดพรากจากอารมณ์อันเป็นที่น่ารักใคร่ เพราะความเศร้าโศกเสียใจเป็นต้นนั้น หาเป็นประโยชน์โสติผลแก่บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วไม่ สมจริงดังที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเอาไว้ในติโรกุฏฐสูตรว่า นะหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นะตังเปตานะมัฏฐายะติฏฐันติ ยาตโย ซึ่งเป็น เอวังติฏฐันติยาตโย ซึ่งแปลเป็นใจความว่าการร้องไห้ ความเศร้าโศก ความร่ำไห้คร่ำครวญ อย่างอื่นใดใครๆไม่ควรทำเลย เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้น ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลาย ก็ยังคงมีสภาพอยู่อย่างเดิม ฉันนั้นดังนี้แล เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย นะอาตมาก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะกับ คุณโยมอาทรแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านด้วยที่ต้องเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป จากไปโดยไม่มีวันกลับหลับไม่มีวันตื่นฟื้นไม่มี นะเพราะฉะนั้นเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณโยม นะเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายผู้เป็นญาติก็จะต้องมีความเศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดาอย่าว่าแต่ญาติโยมทั้งหลายเลยแม้แต่อาตมาก็เคยเศร้าโศกเสียใจเหมือนกันหลังจากที่โยมพ่ออาตมาได้ นะเสียชีวิตไปแล้วอาตมาก็ถึงความเศร้าโศกเสียใจคุณโยม แต่เราจะทำอย่างไรไม่ให้จิตใจของเราเศร้าโศกเสียใจมากจนเกินไป นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้เราท่านทั้งหลายนี้พิจารณานะถึงสังขารตามความเป็นจริงว่าทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนมีความตายเป็นที่สุดคุณโยม นะเพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ให้เอาคุณโยมสสิธรเป็นอาจารย์สอนความจริงให้แก่เรา ว่าทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้คุณโยม อยากจะต้องประสบกับความสุขความทุกข์ความผิดหวังความสมหวังความพลัดพรากความเสื่อมยศเสื่อมเกียรติความเจริญความเสื่อมหรือความพลัดพรากตลอดจนเกิดมาแล้วทุกคนก็ต้องมีความแก่ความเจ็บและความตายไปในที่สุด อาการเหล่านี้ทั้งหมดเป็นความจริงที่ทุกคนจะต้องประสบเป็นมั่นคง ไม่มีใครหลีกเลี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งไปได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตของเราท่านทั้งหลายต้องอยู่กับความจริงเป็นจริงอย่างนี้ทางที่เราควรทำที่ดีที่สุดนั่นก็คือเราจะต้องทำชีวิตให้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์คนอื่นเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์สุขโลกนี้เป็นประโยชน์สุขโลกหน้าทำชีวิตให้มีคุณค่าทำความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตชีวิตจะต้องมีเกียรติยศชีวิตจะต้องมีความซื่อสัตย์ชีวิตจะต้องมีความดีชีวิตจะต้องมีความสุขซึ่งเป็นอาหารของชีวิต ถ้าหากว่าเราทำเกียรติยศทำความซื่อสัตย์ทำความสุขทำความดีให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของตนไม่ได้การเกิดมาในโลกนี้ของเรามันก็มีค่าไม่มากไปกว่าเศษกระดาษเพียงชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ถึงอย่างไรชีวิตของเราก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตายไปจากโลกนี้ เราควรที่จะรีบสั่งสมอบรม บุญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตให้มาก ก่อนที่เราจะลาลับจากโลกนี้ไปเพราะบุญกุศลนั้นเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเราคุณโยม บุญกุศลทุกอย่างเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เราได้รับความสุขพ้นจากทุกข์มีความทุกข์ในปัจจุบันความทุกข์ในอบายความทุกข์ในสังสารวัฏและช่วยสนับสนุนให้เราเข้าถึงความสุขอันสูงสุดคือมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นคุณโยมสศิธรจึงเป็นอาจารย์สอนให้เราได้รู้ความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกชีวิตเกิดมาต้องมีความแตกดับตายไปจากโลกนี้ด้วยกันทุกคน และคุณโยมสศิธรนั้นก็ยังเปิดช่องเปิดโอกาสให้ญาติทั้งหลายได้มีโอกาสมาทำบุญทำกุศลนาทำที่พึ่งให้กับชีวิตของตนเองเรียกว่ามาทำประโยชน์ให้กับตนเองก่อนเมื่อเราทำบุญทำกุศลแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่โยมญาติทั้งหลายมีคุณโยมสศิธรเป็นต้น นอกจากนี้ก็เป็นการมาประกาศความกตัญญูของเราว่าเรามีความกตัญญูต่อผู้ที่มีอุปการะคุณมาประกาศให้โลกได้รู้ว่าเราเป็นคนดีเป็นบัณฑิตมีศีลมีธรรมเราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การที่เราท่านทั้งหลายมากระทำคุณงามความดีในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ดีหรือการฟังธรรมก็ดีการกระทำเช่นนี้เป็นเครื่องส่อแสดงให้รู้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลที่มีจิตใจกว้างขวาง เพราะอะไรเพราะเป็นบุคคลผู้ชอบเสียสละ ชอบอนุเคราะห์ชอบสงเคราะห์แก่บุคคลอื่นหวังประโยชน์ความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองหวังประโยชน์ความสุขให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นหวังประโยชน์ความสุขในโลกนี้หวังประโยชน์ความสุขในโลกหน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายมากระทำอย่างนี้จึงเป็นเครื่องส่อแสดงให้เราหรือคนอื่นได้เห็นว่าเรานั้นเป็นคนดี เป็นคนไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคุณโยม เพราะฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญกุศลแล้วนะต่อจากนี้ไปเราก็จะได้อุทิศส่วนบุญกุศลที่เราได้กระทำเอาไว้ดีแล้วคุณโยมไปให้แก่คุณโยมสสิธรเป็นต้นและญาติทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่อดีตแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ขอจงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากอุปัทวเหตุอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุยืนยาวเพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนะขอให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียนเอาหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรมนำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทอญ กระผม ให้พ่อ กระผมก็ขอกับ พระเถระพร้อมคณะสงฆ์เพื่อเป็นต้นเสียงในการกล่าวนำอุทิศส่วนบุญกุศล ให้ ญาติของคุณโยมผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ ได้กล่าวตามอาตมานะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ มีการถวายทาน และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่คุณโยมสสิธร ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่ณที่บ้านของข้าพเจ้า และอยู่ณที่อื่นๆขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับรู้แล้ว โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และเมื่อท่านทั้งหลาย ได้รับส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า อุทิศให้แล้วนี้ ที่มีทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีความสุขอยู่ ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการทุกท่านเทอญ และขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้ รู้จักประโยชน์โลกหน้า ทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมี ของข้าพเจ้า เต็มเปี่ยมแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ